ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้เป็นการ สอนการใช้งาน การสร้างเว็บไซต์เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานการสร้างเว็บไซต์แล้วก็อยากมีเว็บเป็นของตัวเองนะครับ โปรแกรมที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ WYSIWYG Web Builder เวอร์ชันสิบแปด นะครับ หน้าต่างของ เว็บ Builder ตัวนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับ เครื่องมือต่างๆก็ใช้ง่ายนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับอยาก อยากมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับเรามีเว็บไซต์ทำไม จริงๆเราทำเว็บไซต์นะครับเราก็อยากหารายได้จากเว็บไซต์นะครับเราสามารถหารายได้ได้โดยการที่ เราไปใส่โฆษณานะครับโฆษณาตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเป็นของ Google นะครับโดยตรงเลย Google Google เนี่ย AdSense นะครับ อ่า อาจจะพูดติดขัดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามือใหม่ หัดอัดคลิปนะครับ อ่าในส่วนของ หน้าต่างของโปรแกรมนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับสามารถลากวางใส่ได้เลยนะครับส่วนประกอบหลักๆนะครับด้านบนตรงนี้ อ่า แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับที่เราจะใช้ ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะมี property เป็น Site Manager ต่างๆนะครับ อ่าเราจะมาแนะนำเบื้องต้นว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับหลักๆที่ผมใช้นะครับ อ่ามาดูอันแรกก่อนเลย ตรงนี้ อ่า pointer ตรงนี้ก็เอาไว้ชี้นะครับ bookmark นะครับตรงนี้ก็ได้ใช้นะครับเอาไว้ใส่ลูกเล่น เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิป ถัดไปนะครับ อ่าเลื่อนลงมา สังเกตว่ารูปสมมติว่าเราไม่ถนัดในด้านภาษาอังกฤษนะครับให้เราสังเกตรูปแล้วก็จำรูป รูปภาพไอคอนตรงนี้เอานะครับ อ่า สิ่งที่จะใช้อ่าตรงนี้ก็จะเป็น HTML นะครับถ้าสมมติเรามีโค้ดเราสามารถเขียนโค้ดใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันต่อไป text นะครับตรงนี้เป็นข้อความ Marquee ถ้าเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับเราสามารถลากตรงนี้มาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วเราอยากรู้ว่ามัน แสดงผลเป็นแบบไหนนะครับให้เรากด preview ดูนะครับตรงลูกโลกแล้วก็มีแว่นขยายอยู่ ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ อ่ามันมี ลูกศรอยู่นะครับตรงนี้ อ่า default ของเบราว์เซอร์นะครับมันจะไปแสดงที่ Google Chrome นะครับถ้าใคร อยากแสดง ที่อื่นนะครับก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ให้ไปที่ edit นี่ อันนี้เป็น Chrome แล้วก็ Explorer นะครับ ถ้าไม่เอาเราก็ remove remove ออกนะครับ แล้วก็เลือกมาใส่ได้ตรงนี้เราส่วนใหญ่นะครับ มันจะแสดงผลใน Google Chrome นะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานเราก็ให้แสดงใน Google Chrome นั่นแหละ อ่ะ เราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราลากมาเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ให้เรากด preview ดู อ่า นี่ นี่เป็นส่วนของตัวหนังสือที่เลื่อนนะครับ เราสามารถย่อขยายได้นะครับ เราก็ทำความคุ้นเคยกับเครื่องมือต่างๆ อ่า เห็นไหมว่าว่ามันจะเร็ว เราก็สามารถ ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่า ตรงนี้ดับเบิลคลิกไม่ได้นะครับ ต้องมาดูที่ property อ่า property ก็อยู่ด้าน นี่ ดูว่าเราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ มันจะมีตรงนี้ เห็นไหม อ่า มีไซส์ มี background ต่างๆนะ เรามาดูความเร็ว แล้วก็เลื่อน เลื่อนหาดูนะครับ มันจะต้องมีบอกความเร็วอยู่ อ่า อันนี้คือ loop อ่า อันนี้ห้า ห้าพัน เดี๋ยวเราลองเพิ่ม มีตรงอื่นอีกไหม อ่า ไม่มีนะครับ อาจจะเป็นตรง ห้าพัน เราก็เพิ่มเป็น หมื่นห้าพัน ว่ามันจะช้าหรือเร็วนะครับ อ่า มันก็จะช้า ช้าลงนะครับ นี่เราสามารถไปปรับ ปรับเองได้นะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆ เราถ้าไม่พอใจเราก็ลบออก โดยการกด delete ทิ้งได้เลยนะครับ อ่า เมื่อก่อนในเวอร์ชั่นเก่าๆนะครับ จะมี text ตรงนี้อยู่ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความใส่ตรงนี้ได้เลย ข้อเสียคือถ้าเราไม่ไปตั้งค่านะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวไป property ของมัน เนี่ย สมัยก่อนในเวอร์ชันเก่าๆนะ ถ้าเราไม่มาติ๊กคำว่า อ่า Enable responsive font นะครับ คืออะไร responsive ก็คือตัวหนังสือมันจะแสดงขนาดต่างกันในแต่ละหน้าจอ เช่น ในหน้าจอคอม ก็จะแสดงขนาด สมมุติเราตั้งขนาดไว้ประมาณ สิบหก แต่ว่าหน้าจอมือถือเราถ้าแสดงขนาด สิบหก มันก็จะใหญ่เกิน อ่า เพราะฉะนั้น responsive ก็คือมันก็จะย่อตัวหนังสือให้พอดีกับหน้าจอนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เขามี อ่า responsive text มาให้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปกด อ่า ตรงนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์ได้เลย อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาใช้นะครับ ทิ้งไปก่อน อ่า อันนี้คือ table ก็คือตารางนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของรูปภาพก็คือ image นะครับ ตรงนี้เราสามารถลาก อ่า แล้วก็มามาดูได้นะครับว่าภาพที่แสดงเป็นแบบไหน อ่า อันนี้แบบธรรมดานะครับ ลองกด preview ดู นี่ขนาดรูปก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มีตัวอื่นอีกไหม อันนี้ให้เราสังเกต สังเกตถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ให้เราดูที่รูปสัญลักษณ์ได้เลย แล้วเราก็ลองเอามาทำดู อ่า แล้วลองเล่นดูว่าเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ เราก็ดูนะครับ อ่า ในส่วนของทุกอย่างเลย ถ้าเราจะไปปรับแต่ง เราสามารถไปที่ property ของของเขาได้เลย หรือ ดับเบิลคลิกไปเนี่ย อ่า ดับเบิลคลิกที่รูปมันก็จะมี อ่า property ขึ้นมา ให้เราตั้งค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะมาเจาะรายละเอียดอีก ในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ เราต้องกระชับคลิป ในส่วนของ image ในส่วนของรูปภาพที่ใช้บ่อยนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ นี่เป็นภาพสไลด์ลองลองเอาไปเล่นดูนะครับ ในส่วนต่อไปคือ drawing ก็คือในส่วนของเอาไว้ตกแต่งนะครับ หน้าเว็บของเราจะมีแบนเนอร์ มี clip art มีต่างๆ เราสามารถลากเข้า แล้วก็เอามาแก้ไขดูได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาเจาะให้อีกในคลิปถัดไปนะครับ ต่อไปในส่วนของ form form นะครับ อันที่ใช้บ่อยนะครับ ที่ผมใช้บ่อย อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่า อ๋อ ก็จะมีปุ่ม ปุ่มก็คือ button ครับ พวกนี้เป็นพวกวันที่ อ่า ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าจะเอามาเอามาตกแต่งเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ ต่อไป Layout อ่า ในส่วนนี้ใช้บ่อยนะครับ ตัวที่ใช้บ่อยก็จะมีตัวนี้ นี่ เอาไว้ทำแบนเนอร์เหมือนที่หลายๆเว็บไซต์เขาทำนะครับ ก็จะมีมันก็จะขยับไปเรื่อยๆ รูปภาพก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ใช้นะครับสำหรับทำหน้า master นะครับ ตรงนี้เราจะเจาะลึกหน้า master อีกครั้งนะครับ การ์ดใช้สิ่งสำคัญ อ่า อันนี้ layer นะครับ layer ก็คือเป็นแผ่น สามารถย่อขยายขนาดต่างๆได้นะครับ ส่วนผมแนะนำให้เลือก Layout Grid นะครับสำหรับใครที่จะสร้างเว็บไซต์ที่เอาใส่โฆษณานะครับ ในส่วนของ Layout เนี่ยมันสามารถใส่ง่ายกว่า โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปใส่โค้ดโฆษณาทุกๆที่ทุกๆจุดนะครับ ในส่วนเราเว้นช่องเอาไว้ Google AdSense เนี่ยก็จะนำโฆษณาไปใส่ให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรามี Layout แบบนี้ให้เนาะอันนี้ก็อันต่อไปก็จะเป็น Page Folder ก็คือในส่วนหัวส่วนท้ายอ่าตรงนี้เราทำเองก็ได้หรือว่าจะใช้ของเขาเขาเลยก็ได้นะครับอ่าในส่วนของ Media ก็คือที่ใช้ก็จะมี Audio ก็คือเสียง แล้วก็วิดีโอ YouTube ใช้บ้างนะครับ ถ้าเรามีวิดีโอเป็นของตัวเองเราก็ใส่ไว้ในนี้เลย ส่วนถ้าเราจะไปดึงวิดีโอมาจาก YouTube ก็ อ่าเดี๋ยวลองลากให้ดูนี่ เราย่อขยายได้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้า ตรงนี้เป็นส่วนของลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ เราอยากให้แสดงแบบไหน ตรงนี้ก็มีติ๊กให้เล่นอัตโนมัติไหม อ่า ตรงนี้เราก็สามารถติ๊กดูได้นะครับว่าถ้าเราติ๊กตรงนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในส่วนต่อไป ตรงนี้เป็นปุ่มนะครับ ปุ่มเมนูต่างๆนะครับ สิ่งที่ได้ใช้เราอยากรู้ว่าแบบที่หนึ่งมันเป็นยังไงนะครับ เราก็ลากมาแล้วเราก็เห็นไหมเราก็ preview preview ดูนะครับแบบนี้ เป็นหน้าตาเมนูเป็นแบบนี้เราชอบไหมอ่าอันนี้ ซี เอส เอส เมนู ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สามารถตกแต่งได้นะครับ เราเห็นว่าเป็นสีขาวธรรมดาเนี่ยสมมติ ซี เอส เอส เมนูเนี่ยผมก็ใช้บ่อยนะครับสมมติว่าเราคลิกเข้าไป อันแรกตรงนี้ก็เป็นเมนูที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงกัน ถ้าเราจะแก้ไขก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อาจจะเป็นหน้า Home อ่าสังเกตว่าเวลาเอาเมาส์ไปชี้เห็นไหมมันจะเปลี่ยนสี เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับอลองมาที่สไตล์นะครับ เวลาจะแก้ไขในส่วนนี้นี่เราก็ดู เขาจะบอกให้เปลี่ยนสี เราก็ดูตรงไหนที่เป็นสี นี่สไตล์เป็นสีน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวในส่วนนี้ ถ้ามีเวลาก็ลองไปเล่นดูนะครับ มีอีกหลายตัวเลย อันนี้เป็น responsive อ่า นี่ คืออะไรก็คือ อ่า เราดูนะครับ อันนี้คือหน้าจอเต็ม เป็นหน้าจอของคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าเราย่อหน้าต่างลง อ่า เมนูจากเต็มก็จะเป็นในลักษณะของ responsive นะครับ ส่วนอันด้านบนเราไม่ได้ทำเป็น responsive นะครับ อ่ะในส่วนของเมนูนะครับ ก็ลองเล่นดู อ่า ส่วนอันต่อไปนะครับ ตรงนี้ อันที่ได้ใช้บ่อยก็จะมีตรงนี้ครับ เป็น JavaScript อ่า เขาก็จะมีให้ดู เราก็ติ๊กดู มันสามารถแก้ไขได้นะครับ มีปลั๊กอินของเอ่อ Facebook ก็จะมี เราก็ไปเอา ยู อาร์ แอล หรือว่าลิงก์เอามาใส่แทนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ <coughs> ลองเล่นดูได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ใช้อยู่ อ่าตรงนี้เราดู พอสมควรนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรง Site Manager นะครับ ก็ เห็นไหมว่า ค่า default ค่าเริ่มต้นของมันหน้าแรกเสมอจะเป็น index นะครับ ถ้าเราจะเพิ่ม อ่าเพิ่มหน้าทำยังไง อ่าให้ ไป อ่าตรงนี้เห็นไหมครับว่า new page มา มันก็จะเพิ่มเพจมาให้ เป็นหน้าเพจหนึ่งเพจสองเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยการคลิกขวา แล้วก็ rename rename ไหมครับ นี่ rename page อ่าสามารถเปลี่ยนเป็นเพจอะไรก็ได้ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะดี แต่ว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ ถ้า เราอยากใส่เป็นภาษาไทยก็สามารถแก้เป็นภาษาไทยได้ สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมจนจบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจที่จะเริ่มต้นทำเว็บไซต์นะครับ เพื่อหารายได้ นะครับ ก็ ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ